เอาหวยปูแปดศอกที่เขียนให้เมื่อนั้นไปเสี่ยง บาดนี้ไปเสี่ยง ให้เจ้าเอาบิลเลขมาให้เลยเด้
ในฝันบ่ครับ
ครับในฝันครับ คืนแรกเลยคืนบวงสรวง เอาบิลเลขปูแปดศอกมาให้ปุ๊บ บอกว่าตาวาเห็นคักอีดีคือเห็น 460 ครับ
460
460เนี่ย
อันนี้เห็นคักวันเถอะไป
เห็นคัก460ครับ
อืม
เห็นคัก 460
เมื่ อนั่นปูเขียนให้640นี่เนาะ
ครับ640
มันก็เป็นตัวเดียวกันแหละแต่มันกลับกันครับ
ครับ ครับผม เห็น ครับเห็นคักเพราะว่าญาอยู่หันเพิ่นเอามาให้
ย่าหมายถึงไผครับ
ญาก็คือภูมิ
พุ่มเจ้าที่อยู่หันพุ่มเจ้าที่อยู่หันเนาะ
อยู่หัน ภูมิเจ้าที่อยู่หัน งวดก่อนเพิ่นเอาทองไม้สองเส้น
ครับ
เอาแหวนมาสุบใส่มืออีกอาจารย์มั่นใจว่าแตกบนแตกล่างแท้แน่นอนเลย แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นเอาบิลเลขมาให้เลย โอ้ยพอสอเอาบิลเลขมาให้
เอาบิลเลขมาให้เลย
เห็นหมดสู่ตัว
อาจารย์เห็นหมดสุโตเลยแม่นบ่ครับ
ครับเห็นหมดสู่ตัวบิลเลขเพิ่นแต่ว่าที่มันเห็นแดงๆครับ มันเห็นอยู่หันนี่เห็นคักอีหลีก็คือ05กับ460
460กับ05
ครับ
อันนี้คือตัวเน้นตัวหนักเลยตัวนี้คันสิเว้าเนาะ
ครับผม
460กับ05
ครับที่เห็นแดงๆปุ๊บ
ครับ
บาดนี้หลังจาก นั่นมา อาจารย์ก็เสี่ยงอีก ก็เอานี่ไปเสี่ยงอีกเนี่ยแบบเอาตัวนี้ไปเสี่ยง
คือเสียงตัวเก่าเนี่ยแหละเสียงตัวเก่าบ่ครับ
เสี่ยงตัวเก่าครับอาจารย์เสี่ยงอยู่ สิเสี่ยงอยู่3ตัวครับ เสี่ยงไอ้05
ครับ
460
460
94ครับ
94
เพราะว่า เป็นหยังก็ค่อยตี94ได้วะนี่ ญาณเพิ่นมาผู้เดียว
อ๋อก็เลยตีเป็น94
เป็น 94ครับญาเพิ่นมาผู้เดียว
ครับผม
ครับ บาดนี้เพิ่นมาครับ เพิ่นเอาถาดมาไว้ให้ได้บัดนี้
ครับ
เอาถาดมาไว้ให้ ถาดใหญ่ๆพอสอเอ้ยถามมาว่าเอา ย่า เอาถาด มาใส่อะไรนี่ เพิ่นบอกว่าถาดผ้าขาวแม่ให้เอาใส่เงินเพิ่นว่า
ครับ
ให้เอาไว้ใส่เงินเด้ อันนี้ก็คืออาจารย์ฝันอาจารย์นิมิตเด้ บ่ได้อุปโลก
อืม ครับ
เว้าตามความจริง
พอตามความฝันมันบ่ครับนี่ฝันอีหลีมันบ่ครับ
เว้าตามความฝัน ฝันอีหลีครับ
ครับ
ฝันว่าเอาถาดมาให้ บาดนี้ถาดมาให้ เมื่อวานนี่ อาจารย์ว่าสิ กลับ เพราะว่าปู่แปดสอบมาบอกเด้
ครับ
ให้ไปบวงสรวงวันที่15ที่ สกลนครเด้อ
ครับ
คือหม่องเก่าที่เฮาเคยบวง
โอ้ยังสิมีบวงสรวงอีกบ่ครับอาจารย์
ครับ ครับอันนี้เป็นบวงสรวงเลยดิครับ
โอ้อันที่เฮ็ดนั่นเป็นเปิดภูมิติครับ
เปิดพุ่มให้เขาเจ้าครับเพราะว่าเฮาได้สร้างเจดีย์หลวงตานี่
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
ต้องเปิดพุ่มให้เพิ่น ครับอันนี้คือบวงสรวง
ผมชี้ว่า
ครับบวงสรวงเพิ่นมาบอกว่าให้ไปบวงสรวงวันที่15เด้อ
ผมได้
อืม
อาจารย์ก็เตรียม
ครับ
ครับ เตรียมเอาบุญใหญ่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ให้กับ FC สุคน
ครับ
นี่ล่ะบาดีเมื่อคืนนี่คืน สุดท้ายคืนที่มาจากกันเมื่อคืนนี่ครับ มาบ่ได้เพราะหยังเมื่อวานนี่อาจารย์ก็ถึงได้รู้ เพราะว่า
อันบ่เที่ยมีมนต์ไปนอนนำผมยังไม่ได้
คือเพิ่นเอา แม่ตะเคียนไปให้
ของผมมันแข็ง
เอาแม่ตะเคียนที่ไสอาจารย์
แม่ตะเคียนเอาไปไว้ให้ในวัดแล้วครับ
โอ้ครับ
เพิ่นเอาแม่ตะเคียนเอาลากแม่ตะเคียนไปให้
ครับผม
คือเงาเพิ่นลากเพิ่น
โอ้เอาเงาเอารากไปเอาโค่นมันเอาไป
เอาโค่นไปให้ ก็เลยไปบ่ได้
ครับ
ก็เลยว่ามันต้องมีหยังจักอย่างแท้แน่นอนว่าสุดท้ายแม่นอีหลี
อืม
พอเพิ่นเข้ามาหาก่อนแล้ว พอเอาไปมื้อวานนี่ พ่อสอเอ้ยให้น้องฟิว น้องฟิวที่เขาออก
น้องกาฟิวนั่นบ่ครับ
น้องกาฟิวครับ ไปลูก ท่าแป้ง05ขึ้นตรงๆเลยนี่พ่อสอ
05ตรงๆเลย
ครับเขียนขึ้นเลยครับเห็น05ขึ้นเลย
ปาด
นี่ก็มั่นใจครับ เพื่อจับดึงเข้าหาน้ำคุ้นคุณ
เขาเจ้าบอกว่า
บาดนี้พ่อปั้นไว้แล้ว
นี่
ไถหน้าฝนตกกันอยู่ที่
อาจารย์ไปเบิ่งอันน้ำมันนี่ใสจริงดีอาจารย์ได้กินพร้อมนี้
อืม
ครับอันนี้คือตองวดนะครับเด้อนี่คือตองวด
เสียง 195อันบ่ครับ
ครับ195กับ1อาจารย์เสียง3ตัว19505กับ
อ๋อที่เสียง
51 ได้ปั้นเขา
ครับ
ครับนี่คือได้ปั้นเขา ก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้อง FC แต่ว่าเลี้ยง460นี่คือเพิ่นเอาบินเลขมาให้
ว่าหลายมื้ออยู่
โอ้เห็นในบิลเลข
ครับเห็นในบินเลข
ครับ
460บาดนี้460น่ะอาจารย์ที่คุยเด้อบัดนี้
202นี่แหละ
อาจารย์ฝันว่า
ว่าเลขมันสิต่ำงวดน่ะ ก็บอกกัน
เอา
แล้วล่ะ
คันมันเว้าขึ้นมองง่ายได้ผมจะแก้
เอา195ก่อนเนาะ
ครับ
195ว่าที่ไปที่มานี่ฝันต้องวด ฝันเห็นคนอยู่บ้านพ่อผู้ใหญ่เก่า
ผมสิอยู่ห่างพระ
พ่อผู้ใหญ่เก่าเพิ่นมีเมียเด็กน้อย
อืม
ครับ บัดมีเมียเด็กน้อยเลยกลับไปบ้านเก่านี่ไปว่า จังใดต้องไปถามพ่อผู้ใหญ่เก่าแต่พ่อผู้ใหญ่เก่าอายุเพิ่น78ปีแล้วครับ ที่ฝันเห็น อายุเพิ่น78 ปีบ้านเลขที่60
อืมอายุ
นั่นคือบ้านเลขที่เพิ่น
78แต่บ่ได้เขียนลงได้ 78อาจารย์
บ่ได้เขียนลงครับบ่ได้เขียนลงแต่อายุเพิ่น78 ปี
เอาเขียนไว้นำก็ได้ตัว78
เอาก็
เอาไปว่า
เอาพศเขียนไว้ก็ได้แต่อายุ
ครับ อายุผู้เฒ่านี่เนาะ
ครับผม อายุ78 ปี78 ปีบ้านเลขที่60 ปี บ้านเลขที่ 60ครับบ้านเลขที่60แต่นั่นคืออายุเพิ่น
อันนี้ที่60มันมีอยู่แล้วว่าเป็นหยัง
บาดีเพิ่นมีเมียเด็กน้อย แต่ว่าให้อาราธนาศีลหาเก่งเก่งเมียเพิ่น ครับอาจารย์ก็เลยถามว่าโอ้พ่อผู้ใหญ่คือสุดยอดเด้อ คือโยกไข่เมื่อแถวอาราธนาศีลหาว่าซั่น
อยู่ทางไกล
นั่นล่ะ อาจารย์ก็เลยตีว่า
ผมสิรวยบรรเทา
ก็เลยตีเล่าไว้นี่194เพราะว่าเรามีเมียเด็กหน่อยเด้อ
อ๋อ เป็นเมียเด็กหน่อยก็เลยตี194ไว้
194
อันซุ่มนี่บ่ได้ตัดให้เด้อพี่น้อง FC ให้ไปตัดเอาถ้าสิตัดเล่นเนาะครับ
ครับ ครับผม
คือเขามาบูชา
แต่ว่าตัวนี้นี่
ที่มาบูชาผม 2,000 3,000ผมว่า
ก็คือ เอาไปเสี่ยงนี่
กันผมมีเงินสักล้านผมว่า
อาจารย์ได้ปั้นฉี่เหล่าทั่ว
195บ่ครับ
ครับ195เสี่ยง3ตัว195กับ05กับ51ได้ปั้นฉี่เหล่าทั่ว
05 51 195
ครับปั้นเขาแล้วเขาเอาฉี่เหล่าทั่วกับเขาเอาเนาะปั้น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 ยังไง
ครับ
ปั้นแล้วก็เอามากิน
แต่ว่า
ครับ
ครับนี่คือกินแล้ว ครับ
เรียกเรานี่
แล้วก็
เราใช้บาทก็ได้
ตัว460นี่เพิ่นเอาบิลเลขมาให้เด้อ ตัวนี้เห็นชัด
นี่เราก็ที่
460เห็นชัด
460 3ตัวนี้เห็นชัด
โอ้เขาเอาบิลเลขมาให้
ครับ
เขาเนี่ยผู้ใดครับที่เอาบิลเลขมาให้
เขาก็คือผู้หญิงที่เอาทองมาให้งวดก่อนนี่
อ๋อ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่เอาทองมาให้งวดก่อนบ่แม่นงวดนี้
ครับผม งวดก่อนนี่เป็นผู้หญิงคนนั้นเอาทองมาให้อาจารย์2 เส้นแหวนวงหนึ่ง อาจารย์ก็เลยว่าต้องแตกบนแตกล่าง
ครับ
ครับ
ไม่ว่าคำ
ก็เลยตีไว้
โอ้ยสิบอกอย่างเราไป
ก็เลยตีเพิ่นไว้ว่าเพิ่นมาผู้เดียวก็เลย 194อาจารย์ตีไว้หมดที่นี่
ขายาเมียผม
ครับ
แล้วว่าเลียงเดียนเฮานี่อาจารย์ก็เดียนนี่05
เด่น05เนาะขีดเส้นใต้เนาะครับ05
ครับ 005เพิ่นไปรูปอันแม่ตะเคียน
โอ้อัน เด็กน้อยน้องกาเฟียวไปรูป
น้องกาฟิวครับไปรูปครับขึ้นโตแดงจึงคือเลยครับ 05 ครับได้โตเดียวกันเลย
ได้ตัวเดียวกันเลยมันบ่ได้ตัวเดียวกับอาจารย์สมหวังเลยตัวนี้
ครับได้ตัวเดียวนี่แหละอาจารย์ก็เลยว่า05ครับ อัน195นี่ก็คือนั่นแหละครับพ่อผู้ใหญ่บ้านเลขที่60อายุเพิ่น78 ปี
นี่เนี่ย
ครับ
ครับ
ตลาดอันพอในกำนัน
เอาอันบัดนี้คือได้ข่าวว่าอาจารย์ไปเสี่ยงพระเป็นจังไดก็เพิ่นมาเสี่ยงพระเป็นจังไดครับบัดนี้
ครับ
ฟาดที่นี่เราว่า
บาดนี้การเสี่ยงพระเด้อครับเด้อ
บอกให้เพิ่นฟังมือดู
คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่น
ร่วมขึ้น ดูจะมัน
มาจากกาฬสินธุ์
ว่า
เพิ่นโอ้ยอยากมาหาอาจารย์
เขา ประกันชีวิตอยู่
เพิ่นอยากมาหาอาจารย์มาแต่
ผมก็หัวใจปีนี้ปีหน้าเกือบนึง
ก็เลยว่าอาจารย์ก็ บ่อยากให้เพิ่นมาดอกบาดนี้ก็เลยว่าจังได๋ก็ให้มาก็ให้มา มาบาดนี้เพิ่นปึ๊บเพิ่นมาลูบ แม่ตะเคียนเฮาดี
ครับ
ขึ้น05เมืองเกิงเลย อีก
เห็นเลยบ่อาจารย์
เห็นเลยครับ เพิ่นมายกพระยกนี่ก็บ่ขึ้นดอกออก05นี่คืออาจารย์เสียง05อีก
โอ้คันสิให้เลขออก 05อย่าให้ยกพระขึ้นว่าซั่นบ่
คันเจ้าเว้ายังบ่เชื่อก็เว้าอยู่
ครับผม
อาจารย์คำอธิษฐานเพิ่น
ผมไปธาตุพนมนี่ซุ่มหมูถูกหม้อเนี่ยยัง
ครับ หวยลอตเตอรี่มีเท่าใดเพิ่นเหมาหมดแล้วมื้อนั้น05
ไป ที่ถือไม้เท่าเด้
ครับเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ที่ครับ
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
บ่มีคำ
ครับ
มีแต่คาถาเสียงพระ
นี่แหละ คือ
อยากยกพญายเสือ
05ครับ
แล้วก็มา
51นี่
เอาใส่มือกับเป่าคาถาใส่กับ
คัน51นี่
ถือว่าใช้ได้จังซี่คันซื่อๆ
อาจารย์ตี51นี่กันสิไปเว้า เอา51ก็แล้วกัน
ครับ
เพราะว่าอยากเว้า
อืมครับครับ
อาจารย์อันนี้51นี่มันมาตั้งแต่ที่แรก
ครับตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ตองวดเนาะครับ
ครับ ครับต้องงวดครับ
ว่าพื้นผมนี่ หนึ่ง ผมคิดว่าผมเป็นคน
604 หรือ 406นี่
ผมอยากจะสมบัติ
เป็นเลขปู
สุดท้ายอาจารย์ฝันเป็นตูเป็นตาเลย
ครับเป็นเลขปู เป็นเลขปูน้ำเนาะ
ร้อนหลังแนวไหน
ปูแปดศอกเขียนให้
อาจารย์ฝันว่าอาจารย์นี่
พอใหญ่นี่เราเก่ง
ขี่จักรยาน
เข้าสู่เล่าบ่ได้
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหน้าเด้
เล่าต้องมีเวลานอนบ่
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งข้างหลัง
ขาดเลย
อาจารย์ก็ไปกอดผู้หญิงข้างหน้า ผู้หญิงข้างหลังมันด่าอาจารย์นี่วะนี่ ด่ามันด่าก็ด่ากูคักแค่ว่าซั่น
เล่าไปแจ้งแต่เขาไปเจอ
ว่าอาจารย์ก็ยกจักรยานทุบหัวมันเล่นแล้ว
แต่ว่าพอใหญ่นี่ของว่าของเราเจน
ครับ
นั่นล่ะอาจารย์ก็เลยตีไว้ว่า
เราของไปของเขา
หัวห่าหัวหก
เราเตรียมรถบัด
จักรยานตีเป็นศูนย์
นี่มันก็ต้อง แต่เจอผม
ครับ
ถ้าหัวเป็นห้า
เขาหู
คันมันนั่นก็สิมา 50บ่ครับ
อาจจะว่าผมชอบไพ่กับ
เท่านี้0550
ครับ
ที่คนบอกไว้ คนนั้นเด้อเป็นคนคนเด้อ
050 คันขึ้นว่า6ก็สิ60บ่ครับ
ครับคันขึ้นก็เป็น 60 เนาะอันนี้ตีกันไม่หมดตัวอาจารย์นะ
ไปสิของมันคนดอกบัด
ครับอาจารย์ตีกันไว้หมดเลย
เว้า
หวยอยู่นี่
ผมบ่ได้นั่นนี่พอเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็เลยเอาเป็นตัวเด่นที่เห็น
เว้าศักดิ์ศรีเว้า
ก็คือ
คน
460ข้างบน
เฮาจะกันคือว่าจะยาก
460 บน
ครับ อันนี้คือเด่น
คอยย่าน
คันว่าพอผู้ใหญ่เก่าเนี่ยคือ
คนมาปากข่อย
195
คนว่าว่านี่
อืม
คือจังเจ้ากินเรานี่
ครับนี่อาจารย์ตีไปหมด
หากินกับหมู่นี่
ครับ
ครับ
ข่อยสิซื้อเจ้ากินอีก
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวที่หลัง
เกิดอันนี้คือเขาตัดแล้ว
ครับตัดแล้วเรียบร้อย
ครับ
ยำงู
ครับ
เขาตัดออกมาแล้วบ่ว่า
เมาคักมามึงยำแก้วยำขวดบาด
95บ่ว่า57เขาตัดออกมาแล้ว
ครับ
นะครับ
มองปากมึงสิบาดคืออันยาก็ปาก
นี่แหละ ครับที่ไปที่มาแล้วกา ปูแปดศอก
สิเลียดไหลติ
เพิ่นบอกเลยเด้ครับ
นั่นแหละเขาบอกกันผมขาย
ครับ
ผู้ใดอยากได้โชคกับปูแปดศอก
ผมว่าต้องเอาให้ตำรวจจับหรอก
ก็คือ ต้องเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
ครับ
ครับ
ต้องทำบุญ
ทำบุญกับปู่แปดศอก นี่ล่ะครับเพิ่นมาบอก บาดนี้หลังจากที่เฮาให้มาแต่ละงวดแต่ละงวดอาจารย์ให้เมื่ออาจารย์เป็นคนให้ สิกินสิทานบ่เป็นหยังแต่อาจารย์ให้
ครับ
แต่ว่าผู้แปดศอกนี่เพิ่นสิเอาทรัพย์สมบัติให้เฮาคือเฮาเฮ็ดบุญตอนนั้น
คันว่าวิ่นเนาะ
ครับ
เราต้องสร้างบุญ
เฮาต้องสร้างบุญ
เจ้าอธิษฐานลูกพระค่ำนี่
ครับ
ให้เจ้าหูเพิ่นเด้อ
คันว่าสร้างบุญบ่ได้นำเพิ่นนี่ครับ เพราะเพิ่นมักเฮ็ดบุญ
ฐานเว้าเพิ่น
เพิ่นสิมาบอกอาจารย์นี้พ่อสอเพิ่นมาบอกสุขึ้น
โต อันนี้ให้เจ้าเอาหูหัวเจ้า
ครับ
เราต้องไปด้วยบุญเด
ให้โลกมัน้
อ ปู่จะ ช่วยลูกช่วยหลานปู่ทั้งโลกเด้อ ต้องสร้างให้ปู่เด้อเทวดาเพิ่นสร้างบ่ได้ที่พ่อสอ
ครับ
มาคิดเบิ่งว่าเพิ่นให้เฮาสร้าง
อืม
อาจารย์เดินโยมกรมแต่ละมื้อนี่ตี 3ตี 4เด้อหลังจากนี้มา อาจารย์บ่กินข้าวคือเก่า อาจารย์อดข้าวเพิ่นให้กินเส้น เส้นคือสายใย
อืมครับ
เอาหู
เพราะว่าเพิ่นต้องซอยลูกซอยหลาน นี่ล่ะ
โรคโควิดจะ
ที่ไปที่มาแต่ว่ามื้อ
มาใกล้ เว้าเพิ่น
วันที่15
ให้ตายดีตายงามบ่ต้องโลด
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิย้ำเด้พ่อสอ
อ๋อวันที่15เพิ่นสิย้ำอีก
อันนั้นคือบวงสรวงให้เพิ่นเลยอยู่ตรงภูมิที่ เพิ่นเขียนให้ที่เพิ่นให้
ครับ
นี่แต่พระล้วนๆนี่
196
ครับ
8558
ครับ
นั่นคือภูมิสกลนคร
แต่พระล้วนๆนี่เพิ่นฝึกซื่อๆนี่
ครับอยู่สกลนครเนาะครับ
ครับ อันที่วันที่10เขาเปิดภูมินี้
เปิดภูมิ ครับ
15เขาคือบวงสูงใหญ่ บวงสูงใหญ่นี่ ส่งเขาขึ้นสวรรค์ดิ
ครับ มันจังไดปู่เพิ่นก็สิมาให้
เชื่อนใช่
บ่ให้ตัวเพี้ยนหรอกติปู่ก็ได้เนาะ
ผมก็มั่นใจครับ
ครับเอาตอนนี้เฮาก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปเด้ออาจารย์สมหวังเอาถือไปตรงๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งบาดนี้ก็
ครับ ครับ ครับผม ครับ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 
ครับเอาพี่น้องตอนนี้มาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวเลขแนวทางก็ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับ ก็น่าจะพอได้อยู่ทุกคนเนาะอาจสิ ชัดแน่บ่ชัดแน่ก็สิพอได้อยู่พอสอคิดว่าเนาะ อยู่ที่สัญญาณเนาะครับ เอาพี่น้องแคปไว้ ตัวเลขแนวทางมื้อนี้
เขาเดิน
ก็มี 640 57 95 50 51เนาะอันนี้ตั้งแต่
เขามาสร้างเขาแล้ว
เขายาก
มาสร้างเขา
คือ 640นี่เป็นเลขปูโดยตรงเนาะ
ที่ว่าไปทาง
ครับผม
รู้ว่าเขาก็ทำการ
เป็นเลขปูโดยตรง
เอาไงเลย
ครับ
57นี่ตัวหนึ่งที่เฮาตีเนาะแล้วก็ 95
ครับผม
เพิ่นกับบักของเพิ่น
เนาะที่เฮาตีที่ปูเขียนให้เนาะ
ครับผม ครับ
มันบ่แล้วมันยังเขาว่าบ่สอน
ก็มีบางคนก็ตีว่า 5051เนาะอันนี้
ครับผม
บักของเพิ่นเลย
ตั้งแต่ มือเพิ่นมาเปิดภูมิเนาะมือเปิดภูมิปูเพิ่นมา
โยพ่อทำมา
ครับ
เขียนให้
ผมเห็นอยู่
ครับผม
บาดนี้มือโค้งสุดท้าย
ออกรถมาแข้งขาตัวนี้กล้อง
ครับ
ก็มี
เนี่ย
195เป็นเลขที่อาจารย์สมหวังเอาไปเสี่ยงอาจารย์สมหวังเอาไปเสี่ยงเนาะครับ
ผมบอกกระติกตัวนี้
ครับ
195 194 460พวกนี้คือเลขอาจารย์สมหวังเอาไปเสี่ยงมาแล้ว
รถ10 ล้อคันสีขาว แกผมไปอยู่ที่หลังบ่ไป
ปั
ไปน้ำทาง
้นเข่าเราโทษปั้นยีเราโทษ
ครับ วันนี้อาจารย์สมหวังก็เลยเน้นให้
ครับ
195กับ05เนาะครับตัวเน้นตัวหนัก
ครับผม
ส่วน90 60 61พี่น้องก็สิได้ฟังอาจารย์สมหวังเว้ามาแล้ว ส่วน78หมายความว่า ไอ้ อิหยังก็ล่ะอาจารย์สมหวัง78นี่
ครับผม78อายุอัน
โอ้อายุ
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
ผู้ใหญ่บ้านเก่าคือเพิ่นอายุ
ครับ
78นะครับ
78ปี แต่ว่าคนที่ทุบหัวปลางวดที่แล้วอายุเพิ่น66ปี
โอ้ครับ
เพิ่นก็เลยว่า6กับ9ว่าตัวเดียวกัน
ครับ
ครับเพิ่นมาบอก
ครับผม ว่ามันเป็นจังซั่นมันครับ